สวัสดีครับ แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบไร้สายพกพาตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น P สองแปด L นะครับ การเชื่อมต่อแบบ Bluetooth นะครับ จะพิมพ์ใบเสร็จผ่านแอป Loyverse POS นะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android นะฮะ โอเค เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เอาเครื่องมาใส่กระดาษก่อนนะครับ เวลาเปิดฝาเครื่องเพื่อใส่กระดาษให้กดปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มสีฟ้ากดไป ฝาจะเปิดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอากระดาษเข้ามาใส่เลยนะครับ ไม่ต้องใส่แกนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เอากระดาษ ไปวางก็เลย กระดาษที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นกระดาษความร้อนนะครับ ขนาด แปดสิบ คือกว้าง แปดสิบ มม เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า ก็คือ สามจุดห้า เซนติเมตร นะครับ เอาไปวางเลย ก็จัดกระดาษแนวนี้นะครับ แล้วก็วางเข้าไป ให้ปลายกระดาษเนี่ยโผล่มานิดนึงนะครับ ให้มันแลบๆมานิดนึงนะครับ จัดให้ตรงนะ ไม่งั้นมันจะเบี้ยวนะครับ แล้วก็ปิดฝาไปได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่กระดาษเข้าไป เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องก็ก็กดปุ่มเปิดเครื่องได้เลย กดค้างไว้นะครับ พอหน้าจอติดก็คือเครื่องเปิดเรียบร้อยนะฮะ อ่า สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับสำหรับการพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน คือเครื่องนี้มันจะมีสองโหมดนะครับ ก็คือโหมดการพิมพ์สติกเกอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ใบเสร็จรับเงิน เราจะต้องเปลี่ยนโหมดให้เป็นโหมดพิมพ์ใบเสร็จรับเงินก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเพี้ยนนะครับ โอเค วิธีการก็คือกดปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ รูปเฟืองเนี่ยกดเข้าไป กดไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่า paper ครับ นี่ครับ paper ปกติมันจะเป็น label นะครับ เราต้องเปลี่ยนค่านะครับ โดยการกดปุ่มทางขวามือเนี่ย เพื่อเปลี่ยนค่ามัน ให้เราเลือกเป็น ticket นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับ ตรง ซี เอ็ม ดี นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น อี เอส อี อี เอส ซี พี โอ เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มขวานะครับ มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนค่านะครับ ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ พอทุกอย่างถูกต้องนะครับ ก็กดปุ่มในทีหนึ่ง กดค้างไว้ เดี๋ยวมันจะกลับมาหน้าจอหลักนะครับ เปลี่ยนแค่สองอย่างนะครับ ทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ กดปุ่มเมนูเนี่ยเข้าไป เลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับ คำว่า paper เนี่ยให้เป็น ticket นะครับ ส่วน ซี เอ็ม ดี ให้เลือกเป็น อี เอส ซี slash พี โอ เอส นะครับ อันนี้คือค่าสำหรับการพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเรียบร้อยเนี่ย test ง่ายๆเลย ลองกดปุ่ม feed นะครับ ปุ่มทางขวามือเขาเรียกว่าปุ่ม feed นะ กดแล้วกระดาษจะไหล เนี่ย มันจะไหลออกมานิดนึงนะครับ ไม่เยอะ นี่ แต่ถ้าเราไปใช้โหมดสติกเกอร์เนี่ย กดปุ่ม feed เนี่ย มันจะไหลออกมายาวยาวเหยียดเลยนะครับ เพราะว่ามัน มันพยายามจะจับหาขนาดสติกเกอร์นั่นเอง โอเค ฉีกทิ้งไปเลย โอเคครับ ต่อไปนะครับ จบเรื่องใส่เครื่องแล้ว เราก็ไปที่มือถือของเราเลยครับ เปิด Bluetooth ครับ เข้าไปที่ Bluetooth ของมือถือของแต่ละคนเลยนะฮะ สแกนชื่อ Bluetooth นะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ตัวนี้ชื่อ Bluetooth เขาจะชื่อว่า เอ็ม เอช ที พี แปดสิบ เอฟ นะครับ ตัวนี้นั่นเองกดเพื่อเชื่อมต่อเลยนะครับ มันจะมี pop-up ให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านคือ ศูนย์ สี่ ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กดจับคู่ไปเลย อ่า เรียบร้อยจับคู่แล้วนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อันนี้โทรศัพท์ของผมเป็นของ Oppo นะ ถ้าเป็นบางยี่ห้อก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าคุณต้องการจะจับคู่อะไรประมาณนี้ แล้วก็กดยืนยันไปเลย จับคู่กันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราไปตั้งค่าในแอป Loyverse ครับ เปิดแอป Loyverse ขึ้นมา โอเค พอเปิดแอป Loyverse ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูของแอป Loyverse นะ กดขีดสามขีดข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่าครับ เลือกเครื่องพิมพ์ครับ แล้วก็กดบวกเพิ่มเครื่องพิมพ์ครับ โอเค ชื่อเครื่องพิมพ์ก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ตั้งเป็นชื่อรุ่นไปเลย พี สอง แปด แอล รุ่นให้เลือกเป็นรุ่นอื่นๆครับ รุ่นอื่นๆ ก็คืออยู่ล่างๆนะ รุ่นอื่นๆ ต่อไปการเชื่อมต่อให้เลือกเป็น Bluetooth ครับ อ่า แล้วก็ค้นหาเครื่องพิมพ์ Bluetooth ของเราก็คือ ไอ เอ็ม เอช ที พี แปดสิบ เอฟ ที่เราเชื่อมต่อไว้เนี่ย เลือกไปเลย ความกว้างหน้ากระดาษเลือกเป็น แปดสิบ มอมอ นะครับ โอเค อันนี้ให้เลือกเป็นพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน แล้วก็พิมพ์อัตโนมัติด้วยนะครับ อ่า แค่นี้แหละ แล้วก็กดทดลองพิมพ์สักทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ชึบนะครับ จะสังเกตว่ามันพิมพ์ไม่สุดนะครับ ตรงนี้มีวิธีแก้นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูงครับ บรรทัดที่เขียนว่าคำสั่งตัดกระดาษนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเติมเลขศูนย์แล้วก็ตัว A เข้าไปนะครับ เลขศูนย์ตัว A คือการขึ้นบรรทัดหนึ่งอันนั่นเอง ก็ให้เติมไปสักสามรอบนะครับ ใส่เข้าไปพิมพ์เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราคลิกตรงนี้แล้วใส่เลขศูนย์ครับ แล้วก็ตัว A ครับ เดี๋ยวมันจะมีเป็นคอมมาของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันใส่ศูนย์ A ไปสามรอบนะครับกำลังดี อ่า แบบนี้นะครับ ก็คือเติมศูนย์ A ไปสามครั้งนะครับ แล้วกด back กลับมาทีนึงนะ แล้วลองทดลองพิมพ์อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ผมฉีกทิ้งไปก่อนชึบนะเห็นไหม มันก็พิมพ์สุดแล้วนะครับ สุดของ Loyverse มันจะเป็นลงท้ายด้วยวันที่แล้วก็เลขที่บิลอะไรประมาณนี้นะ โอเค เรียบร้อยอย่าลืมกดบันทึกนะครับ ในแอปนี้กดบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองไปกดขายของพิมพ์ใบเสร็จจริงๆดูนะครับ ขายของสองอย่างสามอย่างแล้วกันชำระเงิน เป็นเงินสดเรียบร้อยนะครับ พิมพ์สุดออกมานะครับ ก็คือวันที่เวลาแล้วก็เลขที่ใบเสร็จนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าเครื่อง P ยี่สิบแปด แอล นะครับ ให้พิมพ์ผ่าน Loyverse ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ